ยามาฮ่าเดินหน้าสานต่อความห่วงใย มอบหมวกนิรภัยขนาดเล็กแก่คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นำโดยคุณพงศธร เอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง เดินหน้าเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 60 ปีอย่างต่อเนื่อง ด้วยการร่วมกันมอบหมวกนิรภัยขนาดเล็กที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม หรือ มอก. ให้แก่คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนน วุฒิสภา จำนวน 500 ใบ มูลค่า 175,000 บาท โดยมีคณะสมาชิกวุฒิสภา และคณะกรรมการเป็นผู้รับมอบ สำหรับการนำไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนและเยาวชนไทย รวมถึงสุภาพสตรีที่มีขนาดศีรษะเล็ก ให้ร่วมรณรงค์ในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อโดยสาร หรือใช้งานรถจักรยานยนต์ เพื่อลดการสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ผ่านมานั้น ร้อยละ 80 ล้วนเป็นอุบัติเหตุจากการขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ และเป็นไปได้ว่าอาจมีผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารที่สวมหมวกนิรภัย รวมอยู่ในจำนวนผู้เสียชีวิตด้วย หากแต่เขาเหล่านั้นสวมหมวกนิรภัยที่ไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปในท้องตลาด ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จึงเล็งเห็นความสำคัญของการใส่หมวกนิรภัยที่เหมาะสม และผลิตได้มาตรฐานอุตสาหกรรม หรือ มอก. ในการใช้ชีวิตประจำวันมาโดยตลอดนั่นเอง